ปล่อยออกมาแบบนี้ แต่ที่ที่น่าสนใจคืออะไรฮะ พอวันพอข่าวปล่อยข่าวเสียบที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยเสียบสถานการณ์อย่างอย่างข่าวพี่เกียงเนี่ยครับเรารู้ว่าเลื่อนก็จะมีข่าวเสียบ เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับแล้วคนจะเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมฮะพอข่าวเสียบมันมาปั๊บเนี่ยถึงมันจะไม่น่าเชื่อถือแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกวันเนี่ยมันกลับสอดคล้องกับข่าวเสียบเนี่ย ครับก็จะทำให้คนเนี่ย
ครับ
เชื่อออกมาพี่นันนึกออกไหมฮะ
ครับครับครับเข้าใจ
ทั้งที่น่าเชื่อนะครับเหมือนเหมือนกับไอ้อะไรฮะแผนที่คาดครุฑเก้าศูนย์หนึ่งตอนนั้นที่ปล่อยเสียบระหว่างที่ หน่วยหน่วย หน่วยรบพิเศษที่เตรียมไว้ที่โคราชกำลังจะเคลื่อนมาดูแลศิริราชเนี่ยนะครับเขาก็เสียบระหว่างนั้นพอดีแล้วทหารก็เคลื่อนพอดี ถ้าคนเข้าใจผิดก็จะเข้าใจว่าคนเหล่านี้กำลังจะไปทำตามที่ข่าวลือบอกนะครับ สุดท้ายพอรุ่งขึ้นอีกวันสำนักราชวังก็ออกนะฮะเรื่องแถลงพระอาการ บอกว่าในหลวงตอนนี้นะครับอันนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่ข่าวเสียบไม่ใช่ข่าวลือเป็นข่าว confirm นะครับว่าวันนี้เนี่ยแพทย์ผู้ถวายอาการในหลวงก็บอกว่าพระองค์ อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับชีพจรและความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติอุณหภูมิพระวรกายลดลง นะครับจนเกือบเป็นปกติแล้วพระอาเจียนแผลผ่าตัดลดลงมาก นะครับ การเคลื่อนไหวพระวรกายดีขึ้นนะหายใจเป็นปกติเสวยภัตตาหารได้บ้าง นะครับคณะแพทย์ยังถวายพระโอสถปฏิชีวนะและสารอาหารเสริมทางหลอดพระโลหิตนะครับก็คือให้น้ำเกลือนั่นแหละนะครับ ผลการตรวจพระโลหิตติด ติดตามปรากฏว่า ภาวะติดเชื้อน้อยลงนะฮะอันเป็น อีกอันหนึ่งที่น่าพอใจของคณะแพทย์ นะครับจึงมาประกาศอันนี้คือประกาศนะไว้ว่าแต่บังเอิญพอประกาศนี้ออกเนี่ยมันจะเสียบกับ ไอ้ข่าวเสียบเมื่อกี้ครับพอมันประกบปั๊บคนก็จะบอกว่าอันนี้ไม่จริงใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะข่าวเมื่อกี้บอกคสชบอกให้ปิดข่าวแล้วอันนี้ออกมาปุ๊บนะฮะมันก็จะเสียบกันพอดีคนก็คนก็จะเขาจะเข้าใจตรงข้ามเลยทีนี้นะฮะว่าพระอาการในหลวงก็จะคงจะหนักแน่ๆนะฮะเพราะอันนี้คงไม่จริง นะคิดเป็นอย่างนี้นะครับ ครับก่อนหน้านั้นมีข่าวเสียบอีกอันหนึ่งนะฮะ คือตอนก่อนบิ๊กโด่งจะเข้าตำแหน่ง ก่อนบิ๊กโด่งจะเข้ารับตำแหน่งที่นักเคยได้ยินข่าวเสียบตรงนี้นะฮะเราก็ไม่ได้มาพูดนะฮะ บังเอิญผมหลุดไปเมื่อ
ครับ
ก็คือตอนนั้นก็มีหนังสือออกมาฮะก่อนบิ๊กโด่งจะขึ้นรับตำแหน่งนะฮะก็มีข่าวว่า ทาง ผู้บัญชาการ การผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะสั่งให้ตำรวจท้องที่ทั้งหมดนะครับสั่งให้ตำรวจสันติบาลทุกแห่งหน่วยงานตำรวจทุกหน่วยนะฮะ ดักฟังโทรศัพท์ นะครับ เนื้อ เนื้อเอกสารเดี๋ยวนะฮะสักครู่นะฮะ เออเบาหน่อยจ้ะ แม่บ้านนะ เอ่อบอกว่าตามที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะฮะกำลังจะเข้า รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกวันที่หนึ่งตุลานะฮะ ดังนั้นอาศัยความในมาตราสี่สิบสี่เนี่ยอ้างมาตรารัฐธรรมนูญของประยุทธ์ด้วยนะฮะ บอกว่าคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยนะได้มีคำสั่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตำรวจสันติบาลหรือหน่วยอื่นๆเป็นการด่วนเพื่อให้เกิดการลับ ในการติดตามดักฟังสนทนา และดักจับการติดต่อสื่อสารทุกประเภทของพลเอก อุดมเดชศรีตบุตรและสมาชิกในครอบครัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งในขณะปฏิบัติหน้าที่และในนอกเวลาราชการครับ นี่คือเอกสารที่เสียก่อนที่จะมี การขึ้นเป็นตำแหน่งนะครับ อ่านี่ครับเรื่องราวที่ที่ผมเล่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับอะไรเสียบก็บอกเสียบอะไรเป็นข่าวจริงก็บอกจริงนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฟังแล้วคิดอย่างไรเมื่อเอาเรียงเหตุการณ์นี้มานะฮะ คือผมคิดว่าแน่ๆอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมี อีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่ทำการนี้และคนที่ปล่อยข่าวเสียบน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งสิ้นเพราะพฤติกรรมเอกสารรูปแบบการทำงาน เป็นรูปแบบเดียวกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมาจากไหนบ้าง ก็ต้องถามบอกว่า คือสำคัญอาจจะบอกว่าเป็นการปล่อยข่าวชุยๆแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับการปล่อยข่าวเนี่ย มันคนปล่อยข่าวเนี่ยเขารู้ความเคลื่อนไหวนะครับ ทั้งในทหารนะครับในสำนักราชวัง นะครับ และเรื่องพี่เปียเนี่ยนะครับในไหนครับ คนที่ปล่อยข่าวนี้เนี่ยมีการข่าวที่ผมบอกว่าไม่ธรรมดาคนธรรมดานะครับคนธรรมดาไม่มีการข่าวได้ขนาดนี้ นะครับ อย่างเล่นอย่างเช่นเรื่องนั้นสำนักราชวังจะออกหนังสือเนี่ยตัวเองรู้ล่วงหน้าแล้วก็ออกเรื่องนี้มาเสียก่อน นะครับก็รู้การเคลื่อนไหวทหารนะฮะ หน่วยรบพิเศษที่โคราชจะเคลื่อนไหวมาที่ศิริราชคุณก็รู้คุณก็ปล่อยข่าว ที่คาดชุดเก้าศูนย์หนึ่งออกมานะครับ ก็แสดงว่าต้องรู้ความเคลื่อนไหวทางการทหาร เรื่องพี่เปีย อันนี้ผมไม่ทราบว่าจะเป็นข่าวที่ ออกจากแต่เรื่องพี่เปียนี่มันไม่ได้รับอะไรมากนะครับเป็นข่าวที่คาโก้ก็จะทราบแล้วนะครับการบินไทยหรืออะไรต่างๆเขาก็รู้แล้วไม่ยากอะไร นะครับก็เป็นการปล่อยเสียงแล้วก็หาจังหวะที่แน่ๆวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยนะครับ เขาต้องการอะไรอ่ะ อย่างที่เรามองว่าการปล่อยข่าวเรื่องของเอาล่าสุดนะฮะการปล่อยข่าวเรื่องอาการประชวรของในหลวงทำให้ หลายฝ่ายเข้าใจผิดนะครับ เรื่องว่าในหลวงเสียชีวิตแล้วนะแล้วคอสอชไม่ยอมบอกประชาชน นะครับถ้าข่าวนี้มันเกิดความเชื่อขึ้นในหมู่ฝูงชน นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่เนยครับ ถ้าประชาชนเชื่อว่าขณะนี้เนี่ย มีอากาศ แผ่นดินเราเกิดสุญญากาศขึ้นแต่คอสอชปิดเรื่องนี้เอาไว้โดยไม่บอกประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้น ประชาชนจะคิดว่าขณะนี้คสช.กำลังจะรวบอำนาจเอาไว้ด้วยตัวเองหรือรอจังหวะที่จะขึ้นมาครอบประเทศแทนใช่หรือไม่ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรครับเพราะถ้าเกิดในหลวง เกิดช่องว่างขึ้นมาจริงขณะนี้องค์รัชทายาทก็พร้อมอยู่แล้ว นะครับทั้งกฎมนเทียนบานทั้งรัฐธรรมนูญก็บอกวิธีการอยู่แล้ว นะครับก็สามารถจะดำเนินการ ให้มีผู้สำเร็จราชการแทนหรืออะไรได้เลยแล้วทำไมนะครับทำไมคสช.ต้องปิดข่าวทำไมคสช.ไม่เปิดให้เกิดการเปลี่ยนผ่านขึ้นอย่างปกติ นี่ครับจะเกิด question mark ขึ้นใน ในในประชาชน นี่คือการเอาเรื่องสถาบันนะครับมาจัดการคสช.อีกรอบนะครับโมเดลนี้ไม่พ้นกับโมเดลสิบสี่ตุลา ไม่พ้นกัน วันนั้นถนอม กิติกจรนะครับ นะฮะณรงค์กิติกจรนะครับจำได้ไหมครับเป็นประธานาธิบดีอะไรที่ว่านะครับก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกัน อีกอันหนึ่งที่กลุ่มนี้เคยใช้อยู่เสมอๆนะครับในการอิงวังเพื่อโค่นล้มทหารเนี่ยนะครับ ไอ้สิบสี่ตุลาเนี่ยยังยังไม่ใช่ยังไม่ถึงขนาดชัดว่ากลุ่มนี้แต่โมเดล โมเดล เมษาฮาวายนี่ครับพี่เมษา มันชัดมากๆคือคนคนนี้เนี่ยใช้วิธีนี้เนี่ยสมมติว่าผมจะโค่นทหารนะฮะ ทหารกลุ่มหนึ่งเนี่ยสมมติว่ามีความเชื่อถือมากนะครับ ทหารวันนี้มีอำนาจได้นะครับ ทหารข้างล่างเนี่ย เขาจะเชื่อคุณตราบใดที่คุณยังมีในหลวงอิงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามทหารข้างล่างรู้ว่าคุณไม่ได้อิงสถาบันแล้วเนี่ยนะครับ ข้างล่างจะรวนแล้วก็แปรแล้วง่ายต่อการแปรพักมากครับ มันจะเหลือแต่หัวแหละครับข้างบนก็เหมือนกลุ่มเหมือนเมษาฮาวายที่เกิดขึ้น กลุ่มจปรเจ็ดยึดอำนาจเสร็จสรรพลืมไปครับ ว่าพลเอกเปรม ยึดหลวงไปอยู่ที่โคราชเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับแค่นั้นเองครับ นะครับก็ทำให้ กองทัพของจปรเจ็ดทั้งหมดรวนหมด ยอมแพ้หมด นะครับก็หมดรูปอีกครั้งหนึ่งคือตอน เอาละครับผมจำนายสัญญาธรรมศักดิ์อันนั้นอันนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการรัฐประหารแต่เป็นการรัฐประหารกันเงียบๆด้วยหลักการเดียวกันเนี่ยครับวิธีเดียวกัน แต่ครั้งนี้ผมก็มีการผมคิดการเคลื่อนไหวลักษณะเดียวกันนะครับเพื่อจะโค่นคสช.อีกครั้ง โดยทำให้คสช.เนี่ยนะครับดูเหมือนคนที่โค่นในหลวง คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับสถาบัน นะครับเพื่อจะทำให้เกิดทหารระดับล่างแปรพักและอ่อนแอ นะครับแล้ววันนี้ไม่ใช่ไม่มีตัววางนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขา วางเมื่อกี้ยังคุยกันนอกรอบกับพี่นะฮะ ว่าวันนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นราชวัลลภไม่ใช่เหรอนะครับ คนคนตีลมโชยเนี่ย <laughs> นะฮะ นะครับก็น่าจับตาดูแล้วอย่าบอกว่าอุดมดงอุดมเดชนี่มันจะไม่เพี้ยนนะครับถ้าสถานการณ์มันพลิกผันแบบนั้นน่ะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันผันได้อย่างไร นะครับและตัวสำคัญคือ นะครับตัวสำคัญก็คือวังตัวสำคัญก็คือ นี่ครับ คนที่อยู่สูงสุดของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น ทหารจะพังก็อยู่ที่ว่าธงอยู่ที่ใครนะครับทหารวันนี้นะครับจริงธงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอาการอย่างนี้ผมบอกว่าการพยายามจะโค่นล้มคสชอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ การไปพบพลเอกเปรมวันนั้นมันคงไม่ คงไม่ได้อะไรกลับมานะครับ อย่างที่เราก็บอกว่าพบกันแค่ยี่สิบนาทีแล้วกลับบ้านเนี่ย ผมคิดว่า คงไม่ได้อะไรกลับมานะครับ อ่ะ นะครับก็ในวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดเล่าให้ฟังในเรื่องของในหลวงนะครับ ที่ไม่ได้ทันมีอะไรครับผมผม
ครับ ก็
สงสัยอย่างเดียวนะฮะ เออผมสงสัยอย่างเดียวว่า แต่แต่คือตอนนี้สิ่งที่ไม่สบายใจนะครับแล้วก็คิดว่า จับได้อย่างหนึ่งคือว่าขณะนี้เอ่อในหลวงเนี่ยทรง ทรงถวายเอ่อทรงได้รับการใช้ถวายอาหารเนี่ยผ่านทาง เส้นพอร์ตแคสที่บอกนะฮะ ซึ่งเป็นเส้นถวายอาหารทาง พระโลหิตเนี่ยที่สวม ผมบอกว่าเจาะช่องท้องหรือเปล่า นะครับ ซึ่งถึงจะเป็นช่องท้องหรือทางเส้นพระโลหิตก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็มันมันมีความหมายอย่างหนึ่งครับว่าเขาบอกว่าใส่เส้นนี้มาเป็นเดือนแล้วอันนี้คือรายงานจากสำนักราชวังนะครับ ก็ใส่เส้นนี้เป็นเดือนก็หมายความว่าในหลวงทรง ไม่เสวยไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็น่าเป็นห่วงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีข่าวลือเรื่องบอกว่า โรคพาร์กินสันจะทำให้ขากรรไกรไม่ทำงานเนี่ยก็ก็น่าพิจารณานะครับเรื่องนี้ ก็เรียนอาการเท่าที่เราทราบนะครับว่าเรียนอาการที่แท้จริงของจะเป็นอย่างไรแต่คิดว่า ก็ คือสถานการณ์เปลี่ยนผ่านในประเทศเรามันน่ากังวลมากนะครับในทันหน้าเวลานี้นะครับหลายคนก็คงกังวล นะครับ
แต่ว่าไม่ยังไม่มีใครพูดในความเป็นจริงเต็มร้อยเราก็ฟังจากคุณแก้วขวัญ วัชรุไทยว่า
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะมาปิดข่าวหรือว่า แถลงภาคการของท่านพ่อเนี่ยให้ออกมาชัดเจนเพราะว่าคนที่รับฟังด้วยความห่วงใยคือพระสงฆ์นิกร ทุกคน และเราก็ไม่อยากจะไป วอลแวร์กับทางคสช.คุณประยุทธ์เรื่องแกก็ รู้สึกว่าจะมีอาการเครียดผิดปกติในช่วง หลังๆนี่แล้วตอนนี้ก็ ไปพม่าก็ยังไม่รู้วันไหนจะกลับเราก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าคุณประยุทธ์เนี่ยจะกุม ไอ้อำนาจของตัวเองเนี่ยไปได้อีกสักเท่าไหร่เราก็ต้องวิเคราะห์กันรายสัปดาห์อาทิตย์ต่ออาทิตย์อย่างนี้นะครับ
ลองวิเคราะห์ไปแล้วผมรู้สึกว่ามันสั้นลงเรื่อยๆนะอายุรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยรู้สึกมันสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆทุกสัปดาห์ที่วิเคราะห์
อาทิตย์ ครับ ครับ
ครับ
ก็ต้องฟังข่าวเสียบใช่ไหมสมัยก่อนนี่ผมจำได้ว่า คนที่เสียบข่าวในลักษณะอย่างนี้แกจะชื่อแหลม แหลมก็ทราบครับอะไรอย่างนี้ชอบออกมาทางในรายการวิทยุ
ตอนทุสภาสมินะ
คือคนวงในเนี่ยแต่ว่าเขาจะออกข่าวออกมาให้ประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องขำขันหรือว่า ออกมาว่าเป็นผู้รู้ออกข่าวโคมลอย แล้วเขาก็จะ ออก ออกประโยคของเขาทีเด็ดของเขาคือ แหลมก็ทราบครับ <laughs> ไอ้แหลมรู้หมดในสมัยนั้นนะ
ครับใช่ใช่ผมทันนะพุทธบาทมินนะ
ใช่ตอนนี้
ก็ เอ่อสรุปแผนตอนนี้นะฮะมาประเมินทางฝ่ายพลเอกเปรมกันดีกว่านะฮะ
ครับครับเออ
เราค่อนข้างจะเห็นการเคลื่อนไหวของพลเอกเปรมเนี่ยในหลายในหลายมิตินะครับ คือเราพอสรุปได้ว่าหนึ่งเนี่ย คือโมเดล สิบสี่ ตุลาอย่างเดียวไม่ใช่แล้วนะฮะมันไปถึงโมเดลเมษาฮาวายบวกเขาด้วย นะครับ โมเดลแรกนี่คือเรื่องเมษาฮาวายอย่างที่บอกนะฮะ คือลักษณะการสถาบันแล้วก็ยุให้เกิดกบฏในกองทัพนะครับ อันนี้อย่างเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็คือ นี่คือสาเหตุที่บูรพาพยัคฆ์วันนี้เนี่ย จงรักภักดีอย่างสุดๆเลยเห็นไหมครับ ทุกที่ที่ไปดำเนินนโยบายต่างๆหรือแม้กระทั่งการไล่ล่าจับตัวหนึ่งสองเนี่ยนะครับ ประยุทธ์ไม่ได้ทำเพื่อในหลวงหรอกนะครับผมบอกให้ สิ่งที่เขาทำเนี่ยหนึ่งสองวันนี้ที่เขาไล่ล่าตามจับเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของของพวกเขาเองนะครับ เพราะสิ่งที่เขากระทำมันจะเป็นการบอกว่าเขาอิงสถาบันแน่นอนเขาเกาะสถาบันเหนียวเลยนะ ในขณะที่เปรมเองก็ตอนนี้ โมเดลเมษาฮาวายใครเกาะสถาบันได้ ใครชิงธงมาไว้ที่ตัวเองได้แล้วถีบคนอื่นธงมาได้คนนั้นชนะเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งสองคนเนี่ย เกาะสถาบันนะฮะโดยการแสดงออกเนี่ยเพราะฉะนั้น หนึ่งหนึ่งสองที่เราเห็นที่จับเนี่ยนะ ผมเคยพูดว่าการจับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถ้าคนจงรักภักดีต่อสถาบัน ไม่ควรทำแบบนั้น เพราะสิ่งที่คุณตามล่าตามจับหนึ่งหนึ่งสองที่เป็นไงครับ มันทำอะไรให้เกิดขึ้น สถาบันกษัตริย์เนี่ย